สเก็ตภาพต้องสงสัยใน
สเก็ตภาพต้องสงสัยใน 90 วิ
90 วิ
กติกาท็อปและเนสมีเวลา 90 วินาที ต้องสเก็ตภาพต้องสงสัยและตอบให้ถูกเล่นทั้งหมด 2 รอบต้องทำให้ได้ 10 คะแนน
เร็วสิเร็วเร็ว
โอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
เร็ว เร็ว
ข้าวเหนียวอันนี้อะไร
สังขยา
โอ้ยอันเนี้ยที่คนต่างประเทศชอบมากอ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่เอาแค่ผลไม้เนี่ย
มะม่วง
โอเค
แล้วข้าวเหนียวมาทำไมอ่ะ
อันนี้เป็น ไว้เขียนอ่ะอันนี้คืออะไร
มีด
ไว้เขียน
ไว้เขียนปากกาวาดรูปภูกันภูกัน
วาดรูป ไม่ อ๋อ อันเนี้ย ก้อนสี่เหลี่ยมๆไม่
ก้อนสี่เหลี่ยมกระดาษ แคนวาส
อ๋อ เอ้ยอันนี้ปากกาอันนี้มี ข้ามไปกันโอ้
ก็ภูกันไงไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ปากกาภูกันดินสอ
โอ้ยอันเนี้ย โอ้ย โอ้อันเนี้ยโอ้ยเนี่ย แก้วเต็มไปหมดมีทูบ
บา
มีทูบ
แก้วสาร
ถูก
มันวาดอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยเนี้ย
ลิ้น
PM อ่ะ PM ต้องใส่
แมส
ไม่ภาษาไทย
ฮะ
ภาษาไทยโอเค
หน้ากากหน้ากาก เอางี้พี่ว่าพี่วาดรูปนะพี่ว่านี้หนักกว่าเยอะ
มันยากพี่จะวาดสารยังไง
เนสมันมีอะไรที่มันเป็นรูปบ้าง
หนูชี้นำ
มะม่วงก็เอามะม่วงมาอย่างเดียวสิวะเอาข้าวเหนียวมาทำไม
ถ้าหนูวาดแค่นั้นนะพี่ไม่รู้หนูต้องมีส่วนประกอบไงจะได้อ้างอิงว่ามีข้าวเหนียวต้องมีอะไรพี่ต้องวาดให้สวยๆนะพี่ติหนูเยอะมากอะ มาอะไรเนี่ยโอ้โห ปากกาโอ้ อุ้ยเนี่ยมันง่ายไง
ดูพี่เป็นตัวอย่างไอ้น้อง
แล้วกี่วิแล้วคะ ขวด ขวดน้ำอัดลม
อะไร
อะไรอ่ะ
ขวดถูกแล้วขวดถูกแล้วขวดอะไรเขาเรียกขวดอะไร
ขวด ขวดอะไรขวดพลาสติกขวดแก้ว ขวด
คนต้องดื่มอะไรคน
น้ำเปล่าขวดน้ำ กี่วิแล้วคะ 40 ค่ะ 40แล้วเร็วๆ
โอเค อันนี้
คนยิ้มแม่ครัวหู
มีเสียงมีเสียง
ลำโพงดีเจ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีเจ
หูอะไรเรา
หูฟัง ชีวิตอุ้ยกี่คำแล้วได้กี่คำแล้วพี่พอไปต้อง7
โอเค
คำจักรยาน
มาอีกอันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ อุ้ยเร็ว
ไม่มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
เร็วพี่ท็อปโอ้
กดดันทำไมเล่า
10 วิแล้วพี่ท็อป เสาธง
ไม่ใช่เอาไว้เอก
แฟม เร็วพี่ท็อป
โอ้โหข้ามมานี่ข้าม
พี่ท็อปเร็ว
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
1 2 3 4 5ครับ
โอ้ยได้แค่5เอง
จริงๆเราต้องได้
อีก2คำเอง
ผมทำเต็มที่แล้วครับ
ถึงภารกิจตรงนี้จะไม่สำเร็จนะคะแต่ภารกิจในสืบสวนสำนวนรักซีซั่น2เนี่ยจะเป็นยังไง
รอดูกันนะครับ เสียใจมากเลยครับ
ไทยพีบีเอสช่องหมายเลข3นะคะ
ใช่ครับ สองทุ่มครึ่งครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับผม ดูย้อนหลังที่ไหนครับ
VIPAdotme ค่ะ
เยี่ยมครับ